หมากเตี้ยเตี้ยจริงไหมนะคะ ลองดูต้นที่อิ๋วกำลังถ่ายนะคะ ต้นที่อยู่ตรงกลาง ข้อถี่ๆแบบนี้นะคะ อดีตมันเคยเป็นหมากเตี้ยมาก่อนค่ะ อดีตของต้นนี้นะคะ ก็คือต้นนี้ ต้นนี้ นี่คือหมากเตี้ยเนาะ ระยะเวลาผ่านไปนะคะ หมากเตี้ยจากต้นนั้นก็กลายเป็นต้นนี้ เดี๋ยวอิ๋วจะไปถ่ายใกล้ๆเลย เห็นไหมคะ สูงพอๆกับหมากสูงเลยค่ะ เราจะเห็นความแตกต่างชัดเนาะ อุ๊ย ตรงนี้ไปไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยว
ยังไงผีเสื้อเหลืองครับ
ครับ
มีสองตัว ยิง
นี่ค่ะ นี่คืออดีตมันเคยเป็นหมากเตี้ย ระยะเวลาผ่านไปมันก็กลายเป็นหมากสูง แล้วมันก็ไม่ออกลูกนะคะ ความแตกต่างชัดเจนค่ะ ทางขวาคือหมากเตี้ย ทางซ้ายคือหมากสูง ต่างไหมคะ ถามว่าหมากเตี้ยมันจะสูงกว่านี้อีกไหม ก็ถ้าไม่โค่นทิ้งนะคะ มันก็จะสูงเรื่อยๆค่ะ สูงไปตามหมากสูงนั่นแหละค่ะ อ่ะ อันนี้ก็ใช่ ทางซ้ายคือหมากเตี้ย ทางขวาคือหมากสูง ดูความสูงนะคะ นี่ค่ะ ใกล้เคียงกับหมากสูงนะคะ ต่างกันแค่ไม่กี่เมตร ต่างกันประมาณสองเมตรนะคะ เมตรหนึ่ง ต่างกันประมาณสองเมตร เออ นะคะ นี่ นี่คือมันไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่เลย แล้วถามว่าหมากเตี้ยมีโอกาสสูงไหม แล้วหมากเตี้ยมันจะสูงไหม นี่คือคำตอบค่ะ ความต่างก็คือหมากเตี้ยข้อมันจะถี่ๆแบบนี้ หมากสูงข้อมันจะห่างค่ะ ต้นนี้ก็หมากเตี้ย สูงไหม ก็สูงอยู่ดี นี่คือหมากเตี้ย แล้วที่เอามาลงใหม่ตรงนี้นะคะ เป็นหมากสูงค่ะ เนี่ยมาลงใหม่เป็นหมากสูง ให้ดูเตี้ยอีกต้นหนึ่งนะคะ มีเตี้ยอีก อันนี้คือหมากเตี้ย อดีตเคยเป็นหมากเตี้ย เห็นไหมคะว่ามันไม่เตี้ยนะ เวลาผ่านมันก็สูงค่ะ นี่คือระยะที่ปลูกต้นคู่ หมากสูง